อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะ
ค่ะ
ย้อนกลับไป เช้าของวันที่ 7 กันยา
หลังจากเกิดเหตุวันที่ 6
เขานัดเลี้ยงกันกลางดึกของวันที่ 6 ใช่ไหม
ใช่ วันที่ 6 เกิดเหตุ
เช้าวันที่ 7 เรารายงานว่าได้เกิดเหตุกลางดึกที่นครปฐม ยิงเด็กบิ๊กก้องตายคาที่
ใช่แล้ว ค่ะ
รัวประมาณ 7 นัด
5 นัด 7 นัด
เข้าที่ร่างของสารวัตรแบงค์5 นัด
ค่ะ
ชัดๆนะ
ค่ะ
อีกนัด2นัดมันพลาดไปโดนแขนของรองผู้กำกับวสินทร์
ค่ะ
ก็ตำรวจทางหลวงอยู่หน่วยเดียวกันนี่แหละ
ก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
นั่นแหละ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 วันนั้นข่าวเบื้องต้นระบุว่ามีตำรวจ อยู่ณที่เกิดเหตุรวมทั้งสิ้น 21 นายไม่รวมสารวัตรแบงค์ที่เสียชีวิต
ถ้ารวมก็เป็น 22 หมายถึงวันแรก
รวมก็เป็น 22 บอกว่ามีตำรวจในงานเนี่ย 22 แล้วว่าที่จริงวันนั้นน่ะสารวัตรแบงค์ไม่ได้ตั้งใจจะไป
ถูกชวน
แต่ผู้กำกับเนี่ย ตัวเองเป็นสารวัตรผู้กำกับชวนไปหน่อยอ่ะไปก็ไปตัวเองเพิ่งไปอยู่ได้4 เดือน
ค่ะ
ประมาณนั้นทีนี้ ในเวลาต่อมานะทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างยืนยัน 100% แล้วล่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ตำรวจณที่เกิดเหตุคืนวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ 22 รวมสารวัตรแบงค์
ค่ะ
แต่
มันคือ 26
26 รวมสารวัตรแบงค์หักออกก็เหลือ 25
ใช่ค่ะ แต่ถ้ารวมสารวัตรเป็นตำรวจด้วย ตำรวจอยู่ในนั้น 26 นั่นแหละ
ขณะเดียวกันมีพลเรือน ก็คนในบ้านของกำนันนกลูกน้องกำนันนก
คนติดตาม
อะไรประมาณนั้น มีพลเรือนอยู่ในที่เกิดเหตุอีก10รวมเป็น36
ใช่ค่ะ
เฉพาะตำรวจ26เฉพาะตำรวจ26ปรากฏว่า บิ๊กโจ๊กขอศาลออกหมายจับ ที่6คนก่อน
เบื้องต้นนะ
ใน26หัก สารวัตรแบงค์ออกเหลือ25ใน25ออกหมายจับชุดแรก6นายด้วยกัน
เออ
ขณะเดียวกันเมื่อคืน ก็มีข่าวว่า เตรียมที่จะออกหมายจับพลเรือนที่อยู่ณที่เกิดเหตุ อีก
อีก 5
5แต่ใน5ได้รับการ confirm แล้ว 2นั่นก็คือเก่ง
ค่ะ
กับโบ๊ท
คนที่เอาปืนไปซ่อนกับคนที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งอ่ะ
เก่งก็คือคนงานในบ้านของกำนันนก รับปืนจากมือตำรวจและเอาไปฝังดิน
ใช่ค่ะ
โบ๊ทก็คือโบ๊ทเขาดิน พนักงานราชการเรือนจำพิเศษ เรือนจำกลางเรือนจำพิเศษกลางเรือนจำกลางก็ไม่รู้ละเรือนจำกลางราชบุรี
ใช่ค่ะ
โบ๊ทเขาดิน
มดเขาดิน
คนนี้เอา เซิร์ฟเวอร์ กล้องวงจรปิดในบ้านกำนัน
ไปทิ้งน้ำ
นกไปทิ้งน้ำ
ใช่กระจายทิ้ง2จุด
แต่คราวนี้คืออย่างนี้ ผมไม่รู้ว่ากล้องมีกี่ตัว
เขาบอกประมาณ 30
และเซิร์ฟเวอร์มันมีกี่ตัวกล้องอาจมีหลายตัวก็ได้แต่เชื่อมที่เซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันก็ได้
ใช่ ใช่
ปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะมี2ตัวถูกถอดไปทั้ง2ตัว
ใช่แล้วกระจายทิ้ง2จุดตามข่าวที่รายงาน
ยัดใส่มือโบ๊ทเขาดินเอาไปทิ้งน้ำคำถามก็คือใครถอดโบ๊ทถอดหรือตำรวจชี้ให้ถอด
ค่ะ นั่นแหละเป็นประเด็นที่ตำรวจต้องไปสืบ
ใครถอด และใครยัดใส่มือโบ๊ท ได้ข่าวว่าพลเรือน5รายที่จะขอออกหมายจับชัดเจนและน่าจะออกหมายจับไปแล้ว2ก็คือ เก่งกับโบ๊ท
ค่ะพี่ดนัยเขาบอกมีข้อมูลเพิ่มเติมเตรียมที่จะออกหมายจับคนในบ้านของกำนันอีก3
อีก 3
ในข้อหาทำลายหลักฐานไม่ว่าจะเป็นล้างพื้นล้างคราบเลือดเก็บหลักฐานอะไรต่างๆออกไปหมายถึงเด็กในบ้าน
ต่อไปนี้ verb to เดานะต่อไปนี้ verb to เดาใช้สัญชาตญาณต่อจิ๊กซอว์ข่าวนะที่บอกว่าพลเรือน5นั้นน่าจะประกอบด้วยโบ๊ท คนทิ้งเซิร์ฟเวอร์เก่ง คนซ่อนปืน
ค่ะ
และ เด็กในบ้านกำนันนก อีก3
ล้างพื้นทำลายหลักฐานเก็บอะไรต่างๆเนี่ยแหละ
อีก 3อีก 3กำนันนกนะมีบ้านอยู่2หลังใกล้ๆกันห่างจากกันประมาณสักกิโลหนึ่ง
ค่ะ
นะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ที่จริงนะ ถ้า เจาะลึกทำไมเลือกออกหมายจับตำรวจแค่6นายก่อน6นายนี้ต้องมีอะไร พิเศษ6 นายนี้ต้องแบบสุดๆจริงๆจึงเลือกที่จะออกหมายจับ6นายนี้ก่อน
มีหลักฐานชัด หลักฐานคงชัดมากอะ เบื้องแรกเขาบอกเบื้องแรกตำรวจเขาบอกแค่เบื้องแรก
ถูกไหมถูกไหม
ใช่
น่าสนใจนะถูกไหม ดังนั้นเราไปดูกันสักนิดสิครับ
6นายแรก ตำรวจชุดแรกที่ออกมาถูกออกหมายจับค่ะ
ประกอบด้วยตำรวจจาก3หน่วยด้วยกันนะ ตำรวจทางหลวง4นายประกอบด้วย
ค่ะ ประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกณัฐพลนาคกรร้อยตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์แตงอำไพร้อยตำรวจโทประสานรอดผลและร้อยตำรวจตรีสรรเสริญศรีสวัสดิ์ค่ะ
ข้อสังเกต ทางหลวงทั้ง4นาย สังกัดสถานี ตำรวจทางหลวง1กองกำกับการ2ก็คือสังกัดสทร1กก2
นครปฐม นครปฐมไง
นายถูกยิงสารวัตรของตัวเอง ก็สารวัตรแบงค์เป็นสารวัตรสทร1 กก2ใช่ไหม
ค่ะ ก็ในพื้นที่แหละ
ไม่ หน่วยเขาเลย
หน่วยเขาเลยไง
หน่วยเขาเลยหน่วยเขาเลยเป็นนายสายตรงเลย
โดยตรงโดยตรง โดยตรง
นายสายตรงสารวัตรสทร1กก2ถูกยิงแทนที่ลูกน้องทั้ง4นายกุลีกุจอไปปกป้องนายไปดูอาการนายไปช่วยนาย
จะช่วยนาย ไปช่วยนาย
ปรากฏว่าหันไปช่วยทำลายพยานหลักฐานหันไปช่วย
อ่ะ
กำนันนกและไอ้หน่องหนี อ่ะโอเค หน่วยที่2คือตำรวจนครปฐม
ค่ะ หน่วยที่2นะคะตำรวจนครปฐมร้อยตำรวจโทนิมิตสฤษดิ์กุลค่ะเป็นรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐมค่ะ
คนนี้แสบคนนี้เป็นเจ้าของปืนที่ใช้ยิงสารวัตรแบงค์
ค่ะ
และหลังเกิดเหตุเป็นคนขี่จย
นำ
ประกบรปภ.ข้างรถกำนันนกขณะที่ขับหนีออกจากที่เกิดเหตุสุดๆหน่วยที่3ครับ
ค่ะตำรวจสมุทรสาครค่ะพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขค่ะ
สารวัตรเกียรติศักดิ์ ทันทีที่ ลั่นไกสังหาร สารวัตรเกียรติศักดิ์
วิ่งไปดูใครก่อน
ปรีไปยืน บังกำนันนก
เหมือนคุ้มกันดูแล
พร้อมกับรองสารวัตรอีก2นาย
ค่ะ
รวมเป็น3นายยืนล้อมเป็นกำแพงให้กับกำนันนก
ค่ะ
จากนั้นก็พากำนันนกหลบเข้าไปในบ้านแล้วก็พาหนีออกไปและเขาว่ากันว่าสารวัตรเกียรติศักดิ์นี่แหละเป็นคน เอาปืน ที่หน่อง
ปืนที่ ยิงอ่ะสารวัตรแบงค์อ่ะ
เขาใช้ยิงสารวัตรแบงค์ส่งให้เก่ง
เก่ง
เอาไปซ่อนซะ
เราผ้าปูโต๊ะผ้าอะไรเนี่ยแหละห่อแล้วไปซ่อน
สุดยอดสุดยอด